สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เมนูขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องตีนไก่จ้ะ วันนี้ก็จะมีแขกมากินด้วย แล้วจอยก็จะอธิบายเรื่องบ้านแม่ย่าให้ฟังด้วยนะทุกคนเนาะ ทานไปฟังกันไปพร้อมๆ กันจ้ะทุกคน เนี่ยทำแบบบ้านๆ อยากกินจ้ะทุกคน วันนี้ก็เลยจัดไปเลยจ้ะ รอแต่แขกจอยก่อน แขกจอยกำลังจะมาจ้ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ทานข้าวนอกบ้านกับแขกผู้มีเกียรติวันนี้
ดีนะ หมายถึงว่านอกบ้านจริงๆ ค่ะ
นอกบ้านจ้ะ ไม่มีใครมาวุ่นวายวันนี้นะ เห็นนกชมนกชมไม้ ดูดอกไม้ด้านหลัง
บรรยากาศดีดี
อันนี้ช้อน
มัดผมเอาอาวุธก่อนเด้อพี่น้อง
เพราะว่าเราต้องกินแบบตีนไก่เพื่อนๆ ตีนไก่ อุ้ยนั่น ได้ยินหรือเปล่า
อะไร
หัวเขียวบินมาละ อ่ะ ให้แขกจับก่อน จับทำไม นั่นแหละ จับทำไม เสร็จบอกเพื่อนๆ ชวนกันกิน นั่นแหละ เดี๋ยวก็กินเสร็จก็จะไปหาเดินสักหน่อยเนาะ เดินค่อยเดินวันเนี้ย หูแดงแล้วนะ แต่อย่างว่าเลย
อันนี้ดีขึ้นได้นี่
พี่จะไปใส่ไอ้พวกที่ว่าเป็นอะไรนะ ของปลอมมา
ก็เมื่อวานนี่ โอ้ย บวมเลย จนเห็น นี่แถวแถวนี่ เจ็บ ไต่ลงมานี่
นี่มาผัก
ส่วนหาตัวเนี้ย
ต้องกินแบบคล้ายๆ แบบพี่เอ้ยเนาะ ใกล้ๆ กันนะ มือชนกันไม่ได้เพื่อนๆ ตีกัน เราจะตักให้แขกก่อน อุนานาบินใหญ่เลย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะเจ๊ มันใกล้
มันสิเป็นจังได มันก็สิคือข้าวปุ้นนั่นล่ะ
รสชาติจอยจืดปากจอยไง
เออ แซ่บ เพิ่นเอายำให้พี่หลายเด้อ
น้ำยา น้ำยา
บาท่าไก่น่ะ
น้ำยาปลากระป๋องจ้ะ เพราะว่าไม่อยากจะแทะให้ชาวบ้านเห็น เอามือจับเลย ไม่ต้องใช้อย่างนั้น เอาแบบบ้าน
เป็นแบบนี้แหละผู้ดี
ๆ เออ คือพวกจอยไม่อยากจะสร้างภาพ ใช้มือก็ใช้มือสองคนจ้ะนะ เนี่ย
แต่ซื่อๆ มันอันนั้นดอง ผักดอง
แล้ววันนี้ก็จะเล่าเรื่องบ้านแม่ย่าด้วยจ้ะเนาะ
มีคนถามสิ
บอกว่าบ้านใหม่ทำไมดูเก่าจัง บ้านย่า ว่าบ้านใหม่แม่ย่าทำไมดูเก่าจัง ส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อบ้านมือสอง แล้วมันก็จะเก่าแบบนี้แหละจ้ะ มันถึงราคาแบบว่าแค่ 200,000 กว่านะพี่เนาะ ถ้าบ้านใหม่ๆ จริงๆ เพื่อนๆ เอ้ย มันแล้วแต่พื้นที่ด้วย พูดง่ายๆ มันราคาไม่เหมือนกัน มันแล้วแต่พื้นที่
แต่ว่าเขานิยมบ้านเก่าเด้ มันบริกมันดีนะจอย
คือย่าซื้อเนี่ย ย่ารู้อยู่จ้ะว่าสภาพบ้านเป็นยังไงเนาะ
แม่น เขาเบิ่งก่อนอยู่แล้ว
เพราะว่าย่าซื้อ แล้วย่าเขาก็มีโครงการที่จะต่อเติม เปลี่ยนแปลง
ปรับเปลี่ยนอหย่างนั่นสินะ
ใช่ ต่อเติมเปลี่ยนแปลงภายในบ้านอีกจ้ะ ไม่ใช่ว่าย่าจะอยู่อย่างนั้นตลอดนะเพื่อนๆ นะ ย่าจะต่อบ้าน บ้านกระจกเขาเรียกอะไรนะพี่ บ้านกระจกที่เหมือนบ้านพี่
เหมือนซันรูมอะไรพวกนั้นเนาะ
ซันรูม ย่าเขาจะต่อซันรูมออกมาอีก แล้วย่าเขาก็จะเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนรั้ว ทำห้องน้ำนะเพื่อนๆนะ ห้องน้ำย่าเขาจะเปลี่ยนหลายอย่าง แต่ภายในครัวอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปจ้ะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งใจร้อนจ้ะนะ คนที่นี่เขาไม่ใช่ว่าจะทำอะไรปุ๊บปั๊บนะเพื่อนๆนะ เขาจะมีเป็นแบบ
เออ ทีละนิดทีละหน่อย
เขาจะทำทีละนิดทีละหน่อยเป็น step ไปเรื่อยๆจ้ะ
สเต็ปไป
เออ เป็น step ไป เขาจะไม่มาทำแป๊บเดียวแล้วเข้าไปอยู่เลย เขาจะไม่ได้ใจร้อนอย่างนั้นจ้ะ แล้วช่างที่นี่มันไม่เหมือนเมืองไทยที่ได้หาง่ายๆเพื่อน
ช่าง ช่างนี่แหละ
ช่างนี่แหละหายากมาก แล้วก็ต้องรอคิวนะเพื่อนๆนะ จะเป็นช่างทำ จะเป็นคนที่มาทำห้องน้ำหรือทำเดินไปนี่ก็ยังหายากแล้ว แล้วเพื่อนๆคิดว่าพวกช่างที่จะมาต่อเติมนี่ต้องรอนานจ้ะนะ คุณย่าเขาก็จะทำอะไรหลายๆอย่างอยู่จ้ะเนาะ หนาวเหรอ มัน
มันลมมาไง เอาผักไหม
เดี๋ยวเดินทำเองกินเลยเจ๊
เอา
กลัว กลัวอีกแล้ว กลัว นั่นแหละจ้ะ
เป็นอย่างนั้นแหละ เหมือนบ้านพี่
ใช่ เหมือนพี่อะ
ไอ้ตอนซื้อเราก็ดูอยู่แล้วว่า เออ โอเค เรารับได้ เราจะปรับอะไร เราชอบไหม เพราะว่าการซื้อบ้านมันมีหลายอย่างที่ต้องเลือกว่า หนึ่ง โลเคชั่นเราชอบ หมายถึงว่าสถานที่ที่ตั้งอะนะ เราชอบ โอ้ ออกแบบนี้เล็กเท่านี้ ใหญ่เท่านี้ แบบว่าที่เราชอบเหมาะสม
ใช่ อะนะ ใช่จ้ะ
อย่างอื่นไปปรับปรุงเอา มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าบ้านทรายแต่ปรับหลายเด้นะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ สวนแต่กี้เนาะ จอยได้ไปสวนเก่าบ่ รกมาก สวนเก่าเขาเจ้า
แล้วมีกระท่อมด้วยเนาะ
มีกระท่อมเล็ก แล้วไอ้หลังคาข้างๆก็รั่วอย่างนี้ เรามาปรับปรุงเอาค่ะพี่น้อง ปรับปรุง
บ้านคุณย่า คุณย่านี่คือว่าเจ้าของเก่าอ่ะเขาไม่ได้อยู่มา
บ้านย่าจอยนะ
6-7 ปี ไม่มีใครมาอยู่เลยจ้ะ
คนมาอยู่นานน่ะ แฮง เออ
แค่เขาเข้ามา
เที่ยวๆ เข้าๆ ออกๆ เบิ่ง
เออ ใช่ เพราะว่าคนที่ว่าเจ้าของบ้านเขาอยู่ลอนดอนจ้ะทุกคน เขาอยู่ลอนดอน แต่คนที่เข้าๆ ออกคือออฟฟิศที่ขายบ้านจ้ะ เออ เพราะว่ามันต้ม มันทำไมเขาถึงขายไม่ได้เพื่อนๆ 5-6 ปีเนี่ย เพราะว่าเขารู้ว่าบ้านมันพร้อมที่จะต้องมาแบบปรับปรุง ปรุงใหม่เยอะ
แต่บางคนไม่ชอบ
ที่มาเสียเงิน
ที่จะซื้อแล้วมาปรับปรุงเอง เพราะว่าอย่างพี่น้อง เหมือนจอยพูด ช่างหายาก คือแบบว่าบางคนก็แบบว่าอยากซื้อให้มัน
เข้ามาอยู่พร้อมอยู่เลย
เข้าพร้อมอยู่เลย ไม่ต้องไปปรับปรุงอะไร
ไม่ต้องมาเสียอะไรยิบย่อย แล้วเจ้าของบ้านที่ว่าเก่าที่ว่าย่าซื้ออะเพื่อนๆ เขาอยู่ทางใต้ของลอนดอนจ้ะ ของอังกฤษ เขาก็เลยให้ออฟฟิศบริษัทที่ว่าขายบ้านดูแล เหมือนไปตัดหญ้า เหมือนไปตรวจความเรียบร้อย เพราะว่าเขาวางขายไงแต่ขายไม่ได้ เพราะว่ามันปรับปรุง
แม่น ต้องปรับปรุงหลายอย่าง แม่น บางคนจะบ่ชอบ เพราะว่าอย่างหนึ่ง เรื่องช่างนี่แหละสุดยอดเลย หายากลักษณะ
แล้วทีนี้ย่าเขาอะ แล้วตรงที่ทำไมบ้านเก่าทำไมมันแพงจัง มันขึ้นอยู่กับ area จ้ะทุกคน แล้วบ้านที่ย่าจอยไปซื้อนี่มันอยู่ในตัวเมืองเลยจ้ะ มันเดินไม่ไกลจากร้านค้า มันใกล้ทุกอย่างอะพี่ เดินไปจากเนี่ยไปถึงปั๊มน้ำมันเนี่ย คือมันใกล้อะจ้ะ มันเลยแพง ถึงจะเป็นบ้านเก่ามันก็แพงจ้ะ
อ๋อ นั่นแหละ เขาเจ้าบ่รู้เนาะ หมายถึงบ้านอยู่อังกฤษก็เป็นแบบนี้เหรอจ๊ะ
จ้ะ บางท่านไม่รู้นะ อันนี้ก็อธิบายนะเพื่อนๆ นะ จอยไม่ได้มาแบบ มาใส่อารมณ์เด้อเพื่อนๆ เด้อ การอธิบายของจอยมันสไตล์อย่างเงี้ยจ้ะ เขาก็เลยแบบว่า ย่าเขาก็จะปรับปรุงทุกอย่าง แต่ว่าห้องน้ำข้างบนน่ะแกไม่ปรับปรุงจ้ะ มองดูในรูปมันอาจจะดูเก่า แต่มันไม่เก่าจ้ะนะ
เก่าเด้ล่ะพี่เบิ่ง
แต่ว่าไอ้ข้างล่างนะ ที่ว่าอยู่ในอีกตึกหนึ่งอะข้างล่างอะ มันเก่าจริงจ้ะ เพราะว่าคนเก่าเขาไม่เคยใช้อะไรเลย
มันเป็นห้องน้ำข้างนอกไง
ใช่ มันไม่มีใครเข้าใช้จ้ะ ย่าเขาก็จะทำ เขาก็จะทำใหม่จ้ะ นะ เขาก็จะทำใหม่เหมือนกัน แต่ก็ต้องค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปเรื่อยๆ เนาะเพื่อนๆ เนาะ มันจะมาแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ทำทีเดียวมันไม่ใช่จ้ะ ช่างหายาก น้ำปลาไหม
พอดีแล้ว
เอาพริกสดไปไหม
พอ พอ พอ
ให้แม่ยกตีนไก่ให้เขากินให้เขาดูบ้างอะ
<laughs> นี่วัฒนกินตีนไก่
ดอกไม้
ชมดอกไม้ งามงาม ดอกไม้บ้านจอย
มันวิวสวย
วิวกำลังงาม
จอยหลอกล่อมา มาเด้อเจ้นะ วันนี้จะพาไปทานข้าวนอกบ้าน นอกบ้าน นี่ก็คิดว่าจะไปร้านอาหาร นอกบ้าน <laughs> นอกบ้านนี่ไง <laughs> นอกบ้านจริงไหม นั่งกินกันข้างนอกบ้านเนี่ย
นอกดีแล้ว
เหมือนพาเจ๊ทรายไหว้เจ้าที่เจ้าทางไงเลยเพื่อนๆ เอ้ย
โอ้ย มันงามเด้ หมายถึงว่าวิวมันสวย
เออ แล้ววันนี้ก็คือแม่ไอ้น้องหมาไม่อยู่
เพื่อนบ้านเงียบมัน
เงียบดีจังเลย หมาก็ไม่เห่า เมื่อวานมันเห่าเกือบหูแตกไปทั้งวันแล้วพี่ๆ เอ้ย แซ่บเนอะ ไม่ได้ใส่กะทิ นานๆ ทีจอยก็จะกินแป้งอยู่ แต่นานๆ ทีจอยไม่ค่อยกินบ่อย เมื่อก่อนนี่จอยจะกินข้าวนี่ชามใหญ่ๆ เนาะ เดี๋ยวนี้คือแบบว่าบางทีวันหนึ่งไม่กินข้าวก็ได้อะเพื่อนๆ อยู่เฉยๆ มันปรับเปลี่ยน เขาเรียกกระเพาะเราละ กินเสร็จก็นั่งคุยกันสักพัก ดื่มน้ำอุ่นๆ หน่อย แล้วก็จะพากันออกไปเดินจ้ะ
อากาศกำลังดีเนาะ
มันไม่ร้อนมาก
หมายถึงว่าไม่ร้อนมาก แล้วก็ไม่ได้หนาวมาก มันเริ่มปรับ อุณหภูมิจะแบบว่าจะสูงขึ้นหน่อยนะ ที่อังกฤษอุ่นขึ้นนะคะ
พี่เห็นรถใหม่น้องแอนยัง
เห็นแล้ว สวยดี
สวยไหม
ของฟอร์ด
นางภูมิใจ จอยก็ภูมิใจอยู่ จอยเป็นแม่จอย นั่น บินมาอีกอะ ตกใจเรา ไม่ตกใจเรา มันบินไปก่อยนะ นก เพื่อนๆ นก มันมาชะเง้อชะแงว่า ทำไมกันนะ
เกียร์กระปุกหรือออโต้จอย
ไม่รู้
<laughs> บ่ฮู้พะนะพี่น้อง
ไม่รู้เรื่องรถนะ กี่ปีนี่ก็ ผัวบอกก็ลืมละ แต่มันไม่ได้รถเก่าเนาะ มันก็ไม่กี่ปีเองนะ
ใหม่
ก็เปลี่ยนกระจก เปลี่ยนยาง เปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยพี่ เมื่อคืนนางแทบจะไปนอนอยู่ในรถอะเพื่อนๆ
เออ แม่นบ่
ตอน 3 ทุ่มก็ยังไปนั่งเลย ไม่ นางไม่ชินกับรถนางก็จะไป
อ๋อ ไปปรับไปเบิ่งเฮ็ด
ไปปรับ ไปทำ ไปว่าตรงไหนอะไร เช็คว่าอะไรอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอยู่ตรงไหน อะไรอย่างเงี้ยพี่ ไปนั่งแบบว่าทำให้มันชินน่ะนะ ก็บอกว่าถ้าว่าจะไปนั่งอย่างนั้นทั้งคืนเลยลูกเอ้ย แม่บอกว่าให้เอาผ้าห่มมา
ไปนอนพุ้นโลด
ไปนอนเลยอย่างเงี้ย โอ้ย แล้วก็โทรศัพท์อวดเพื่อนอวดน้อง บอกให้จอยนั่งมา มา มาอย่างเงี้ย มานั่งแม่มานั่ง เอ้ย เราก็อาการไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสบายอย่างเงี้ย เวียนหัวชวนลูกก็ โอ้โห เขายังเขาจอยก็ทำตามมันหน่อย
ธรรมดา
เนี่ย
บาทาไก่
ของแซ่บ ไม่รู้มันเปื่อยหรือเปล่าเพื่อนๆ เพื่อนจอยดูตอนนี้นะ ฝรั่งเนี่ยสงสัยอ้วกแตกกันไปแถว
แต่ว่าสามีชินแล้วไง สามีพี่ กินทุกอย่างเพิ่นว่าของเจ้า
แล้วทีนี้เพื่อนจอยมีแต่ฝรั่ง แล้วบางทีมันถามเรากินไปปุ๊บมันก็ถามว่าเธอกินได้ยังไง เอ้า ไม่รู้ของดีเธอ ไม่รู้ของดีหรอก ถ้าไม่กินกับเธอนะ ก็นี่ก็ไม่เชิญให้กินด้วยอะ
บ่ให้กินดอกจังซี้นะ เออ อย่ามากินดิ
ของแพงแล้วเนาะ คอลลาเจนเยอะขนาดเนี้ย แซ่บทุกคน กินอีกคำหนึ่ง กินอีกคำหนึ่งก็จะขอลาจ้ะทุกคน อื้อหือ
แซ่บมันบ่ ดูดบาทาไก่ <laughs> แต่ก็บอกพริกใส่อีกเดี๋ยวเธออยากซื่น
กลัวพี่ไม่เผ็ดนะ โอเคทุกคน คลิปมันจะยาวแล้วนะ มาอธิบายให้รู้เรื่องบ้านคุณย่าเนาะ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย